สวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำงาน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันสักหน่อยเด้อค่ะเด้ออ่าน้องสาวได้แกงหน่อไม้ส้มไว้รู้สึกว่าอยากค่ะค่ะเพิ่งเข้ามาเด้อค่ะเด้อเด็กๆเขาก็กำลังพักเบรกกันกินข้าวอยู่ฝั่งข้างหลังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามากันกันคนละมุมค่ะมื้อเจ้าค่ะอ่า นี่ค่ะ ข้าวเหนียวของเราเหมือนเดิมนะคะเด้อขอนั่งนักเลงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะบ่ได้จัดสถานที่อิหยังเลยค่ะเพราะว่าอั่นดูนั่งแบบนักเลงคักแต่เด้อค่ะอ่ามาจากบ้านค่ะมื้อเจ้าค่ะเพิ่งเสร็จจากกระดาษนะแอนทำเรื่องกระดาษที่จะเอาพ่อกับแม่แอนมาอ่า เที่ยวสวีเดนค่ะมื้อเจ้าค่ะเพิ่งกระดาษเพิ่งเสร็จไปนะคะเด้อได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ย อ่าก็เลยได้เข้างานสายแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ มาพร้อมกับมาถึงก็กินข้าวเลยเนาะค่ะเนาะ เด็กๆก็ได้ข้าวไปคนละกล่องอยู่ฝั่งนู้นเด้อค่ะเด้อข้าวนี่กะเบิ่งค่ะข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อข้าวเหนียวค่ะมื้อเจ้าผักนางอางหญ้านี่ก็บ่รู้ว่า จะกินหรือเปล่าเด้อค่ะ แต่ว่ากะเอามาแบบว่าใส่ไปให้มันสวยงามค่ะมื้อเจ้าค่ะเดี๋ยวมาชิมกันสักหน่อยนะคะน้องบอกว่าน้องแกงใส่อ่า อะไรเอ่ย ผักแมงใบแมงลักแล้วก็อ่า ผักกะแยงค่ะมื้อเจ้าเบิ่งค่ะ แกงหน่อไม้ส้มไหมค่ะมื้อเจ้าคะนานๆได้กินทีนึง เบิ่งค่ะ แซ่บ อืม แซ่บหลายค่ะ พอดีจะเดินเรื่องแม่มาเลยเป็นวุ่นๆแน่จักหน่อยค่ะ แอนไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ ปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ก็เลยสิเอาคิดถึงตากับยายก็เลยสิเอารูปเพิ่นมาแทนนะคะโอ้ยเอารูป <laughs> ก็เลยสิเดินน่ะตากับยายมาแทนน่ะ แม่ส่งรูปมาให้เบิ่งเห็นขึ้นกล้องกับเพิ่นว่ารูปเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยสิเอาตากับยายมาเที่ยวแทนค่ะ อืม ใบแมงลัก เอ้ย ใบบัวบกค่ะ อืมแซ่บ ตอนนี้เด็กๆพักเบรกกันหมดเลยนะคะ กินข้าวกินกาแฟก็ว่ากันไปค่ะ เราจะได้กินข้าวกินกาแฟหรือพักยกกันเนี่ยก็ต่อเมื่อว่าลูกค้าของเราของเฮานี่ เพลาๆลงนะคะ เพราะว่าหยังติช่วงที่มีลูกค้าเฮาก็ผัดเฮาก็เปลี่ยนเฮาก็เอาลูกค้าก่อนจั่งซี้ค่ะ อืม เป็นอาหารเป็นฟีลที่แบบว่าบ่เข้ากับผักต่างๆนานาเลย ไม่ขอกินผักค่ะ อยากจะได้กิน หน่อไม้ดองแบบชัดๆค่ะ กับผักกะแยง อื้อ แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บค่ะมื้อเจ้า นานๆกินครั้งนี่สิไหมค่ะ น้องแอนน่ะกุ๊กน่ะ เขาทำอาหารแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แอนชอบในรสชาติที่ออก อุ้ยแซ่บค่ะ บรรยายบ่ถูกอยากให้ เพื่อนๆน่ะได้มาซิมได้มากินเบิ่งค่ะ อืม ดุนสนิท รู้ข่าวว่ามีแกงหน่อไม้ส้มเนี่ย มาแบบ สุดบ่เปลี่ยนเลยเด้อค่ะเด้อ ขอกินก่อน แซ่บค่ะ แกงไก่ค่ะ คำบักเอฟ ครับ กินอะไรก็ไม่เหมือนกินอาหารบ้านเราเพื่อนๆ กินกินขนมปอกขนมปังมันก็บ่ได้สู้กับกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ว่าสิอ่า ตำส้มกินสักหน่อยนึงได้แบบนี้แล้วหมดสิทธิ์ค่ะตำส้ม <laughs> ข้าวเหนียวนิ่มๆ หน่อไม้นี่นิ่มมาก หน่อไม้ดองนี่อร่อยมากค่ะในขวดนะแม่ ผักเป็นผักนะคะ แซ่บหลาย บ่ได้พิธีรีตองหยังหลายเด้อค่ะ โต๊ะนั่งโต๊ะตั้งข้างเคียงนี่มีอะไรก็หยิบหยิบมาเข้ากล้องมาถ่ายโลดเด้อค่ะเนี่ย <laughs> ผักกระแง่ง แซ่บหลาย ขออีกนะ ส่งคืนเขา หม่อมมรดกค่ะ แซ่บไหม ถูกน้ำ อืม คำเดียวสั้นๆแซ่บ กระดูกค่ะ เบิ้งเจ้า ครับ หลายคนอาจจะอาจจะว่าอย่างนี้นะคะทำไมไม่ไปนั่งกินที่โต๊ะดีๆนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันบ่แม่นเด้อค่ะ feel ของเฮาเนี่ย เฮาอยากสินั่งกินแบบสบายๆน่ะแม่ค่ะ นั่งกินโต๊ะมันก็เป็น feel อีก feel นึงนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวน่ะชอบนั่งกินแบบนี้มากกว่าที่ออกไปนั่งกินเป็นโต๊ะหรือเอาโต๊ะมากางนั่งกินนั่งสิไหม อืม คนละ feel ค่ะ เพื่อนๆน่ะ อีหยังกะ เป็นเหมือนแอนไหมที่มาอยู่ต่างประเทศน่ะ หอบเสื่อจากบ้านนะคะมาเสื่อที่นี่เขาก็มีขายนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นอันเป็นเสื่อปูแบบนุ่มๆอ่ะแม่ค่ะ แต่แอนน่ะหอบของแม่แอนมาจากบ้านค่ะ สุดยอด ไก่นี่บ่เอาเลยอืม บ่ค่อยเท่าใดค่ะ ชอบกินหน่อไม้ดองแล้วก็ ผักของเขาน่ะแม่ แซ่บผัก อืม น้ำ อืม อืมแซ่บไหม ไม่แห้งสูตรต่อไม่แห้งเห็นงานหรอกเด้อค่ะเห็นงานแป๊บเดียวก็สิไปได้นี่อีกได้อนี่ ทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปอีกค่ะ เพราะว่ามีนัดเซ็นแล้วก็อ่าส่งเอกสารกลับคืนไปให้ที่อ่าที่ประเทศไทยค่ะมื้อเจ้าค่ะ พร้อมกับจะไปจ่ายตังค่าอ่ายื่นเอกสารให้เพิ่นนำค่ะก็สิเป็นอันว่าเสร็จสรรพนะคะ แม่กับพ่อก็สิได้เดินทางไปยื่นเอกสารค่ะ แอนประกันมาอ่าพ่อกับแม่มาครั้งนี้นี่คิดว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อยากให้เพิ่นมาค่ะ แต่อุ้ยขอโทษค่ะ แต่ประกันมาแล้วแล้วแกไม่ได้มาเลยนะคะ แกรอให้ร้อนมากกว่านี้ก่อนค่ะเฮาก็ยื่นวีซ่าไว้แล้วก็ใส่วันที่ที่พ่อกับแม่จะมาว่าเพิ่นสะดวกที่สิมาตอนไหนแล้วก็อากาศแบบไหนที่พ่อกับแม่อยากจะมามากกว่าหน้าหนาว เพราะว่าแอนเข้าใจว่าคนแก่บ้านเราเนาะค่ะเนาะหน้าหนาวนี่มันเป็นอีหยังที่แบบว่าทรมานมากมายค่ะ แอนก็เข้าใจพ่อนะคะ เพราะว่าพ่อแอนน่ะมีอายุมากแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะให้เพิ่นมาในอากาศที่ร้อนนิดนึง แต่ก็ไม่ร้อนของเฮานี่ก็ยังหนาวของเพิ่นอยู่ประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ